ดิฉันขอรถคืน
อืม
เขาก็บอกว่าคืนไม่ได้ เพราะว่ารถมันเซ็นขายปิดยอดไปแล้ว เรียบร้อย เขาก็รับผิดชอบอะไรไม่ได้ เพราะว่ามัน มันเป็นข้อผิดพลาดเกิดจาก สนทนาที่ผิดพลาด ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่นอะ
อืม
ที่เขามีรถอยู่แค่คันหนึ่งแล้ววันหนึ่งตื่นเช้ามารถหาย
อืม ครับ
เงินศูนย์ เจนบอกเนี่ย
ตรง ตรงนี้แหละครับมีครับ
ฆ่าตัวตายได้นะคะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง อยู่กับผมขจรชัยเพชรรัตน์เหมือนเช่นเคย ท่านผู้ชมหมอความมหาชนวันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ใครก็ตามนะครับที่ต้องการจะซื้อขายรถยนต์ต้องระวังให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียรู้เซลล์ที่ซื้อขายรถก็เป็นเป็นได้ วันนี้นะครับเคสที่หมอความจะทำการช่วยเหลือและมีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นผู้เสียหายมาคุยกันด้วย ก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรถนะครับจากรถอัลพาร์ดอยากจะเปลี่ยนเป็นรถยี่ห้อหนึ่งซึ่งก็เป็นแบรนด์ชื่อดังของยุโรปนะครับปรากฏว่าเซลล์เนี่ยบอกว่าเอารถคันนี้ มาเลย เดี๋ยวเทิร์นราคาไปให้ แล้วคุณเนี่ยไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการดาวน์รถคันใหม่เลย แล้วก็เพิ่มเงินผ่อนอีกไม่กี่พันท่านผู้ชมครับผู้เสียหายของเราก็เอารถไปให้ ปรากฏเซลล์คนนี้ฮะ เอารถไปเลย และมีหนำซ้ำ ผู้เสียหายของเราต้องเสียเงินอีกจำนวน สามแสน กว่าบาท พอไปทวงรถคันเก่าคืน ก็เจอเต็นท์ที่ซื้อไปบอกว่าถ้าคุณมาทวงอีก ถ้าคุณต้องการจะมีปัญหา เดี๋ยวมีเรื่องกันอย่างแน่นอน วันนี้มาหาความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายของเรา แล้วมาดูว่าเคสนี้จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ขอต้อนรับท่านวิทยากรของเรานะครับ ท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยง อธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้นะครับผู้เสียหายของเราที่จะมาถ่ายทอดเคสที่น่าจะเป็นประสบการณ์และเดี๋ยววันนี้เราช่วยกันแก้ปัญหากันด้วย
สวัสดีครับ
คุณเหมยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตถามคุณเหมยครับ ปัจจุบันคุณเหมยประกอบอาชีพอะไรครับ
เอ่อฉันเป็น ครูสอนศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขเพื่อการลงทุน แล้วก็เอ่อวางเบอร์โทรศัพท์ที่ต่างประเทศค่ะ
อืม ครับ คือคุณเหมยเนี่ยท่านผู้ชมครับใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยและสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะ
ไปกลับแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งคุณเหมยบอกว่าจะเอารถรุ่นใหม่
ค่ะ
ฮะซึ่งคันเดิมก็คืออัลพาร์ด
ใช่ค่ะ
อัลพาร์ดเนี่ยเห็นคุณเหมยบอกขับมากี่เดือนเองครับ
สิบแปดเดือนค่ะ
สิบแปดเดือน คุณเหมยเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นทำไมถึงอยากจะได้รถคันใหม่
ก็เนื่องจากว่าคือดิฉันได้ทำโครงการช่วยเหลือเด็กๆตามชายแนวตะเข็บชายแดน แล้วปรากฏว่าอัลพาร์ดเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ในทางเรียบไม่สามารถขึ้นเขาได้
ครับ
แล้วตัวดิฉันเองก็เลยเกิดคือสาเหตุเพราะตัวดิฉันเองอยู่เอ่ออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเคละถ้าอย่างนั้น มันคือเราเชื่อในสมรรถนะเอ่อสมรรถภาพหรือสมรรถนะ
ครับ
นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคจะเปลี่ยนมาใช้รุ่นตามที่ฉันที่เกิดประเด็นเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
คือรุ่นที่คุณเหมยจะซื้อในไทยเนี่ยนะครับคุณสุวัสดิ์คือคุณเหมยใช้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้ว
ไม่ไม่ค่ะที่สวิตเอ่อที่ในไทยเนี่ยดีกว่า เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันก็ต้องรอนาน
อ๋อ
แต่แต่
แต่คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ก็เลยบอกว่าเอ้าเดี๋ยวมาเมืองไทยซื้อคันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปเจอกับงานงานหนึ่งใหญ่มาก เป็นงานที่รวมโปรโมชั่นซื้อขายรถยนต์ถูกต้องไหมฮะ
ออกรถ ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็ดิฉันก็เข้าไปติดต่อสอบถามว่าเออดิฉันต้องการเอารถเอาผาดของดิฉันเนี่ย
อืม
ไปตี turn วางดาว เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่เนี่ยจะได้ไหม
อืม
เซลล์ก็บอกว่าทำได้ค่ะนี่ก็บอกว่าอืมโดยที่ดิฉันเนี่ยในวันออกรถเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเลยนะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะเขาก็บอกว่าทำได้
อืม
ค่ะเขาบอกว่าทำได้ ทีนี้พอเขาบอกว่าทำได้เนี่ยดิฉันก็บินกลับไปสวิตเซอร์แลนด์แต่ก็มีการแชทข้อความคุยกันนะคะแต่ก่อนหน้านั้นนะเขาถามดิฉันว่ารถดิฉันยังติดไฟแนนซ์อยู่ไหมดิฉันบอกติด
อืม
เพราะว่าเรายังผ่อนอยู่เราเราบอกว่าไม่ติดมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องรู้อยู่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วมอดิฉันก็บินกลับไปคืนนั้นแล้วก็มีการคือแลกเปลี่ยนไลน์กันแล้วก็คุยกัน
อืม
พอดิฉันกลับไปถึงเขาก็บอกว่าให้ดิฉันเนี่ยถ่ายรูปรถให้ส่งรูปรถมาให้เขาตีประเมินราคาก่อน
อืม
ดิฉันก็ส่งมาให้เขาก็ตีเบื้องต้นให้เอ่อหนึ่งล้านเก้าแสน
ตีเบื้องต้นให้หนึ่งล้านเก้าแสน
ค่ะโดยที่ยังไม่เห็นรถนะคะ โดยที่ยังไม่เห็นตัวรถ
เห็นแต่รูปอย่างเดียว
เห็นแต่รูปอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ให้ถ่ายหน้าไมค์มาให้เขาดู
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอนั่นเสร็จปุ๊บก็มีการนัดวันดูรถนะคะดิฉันก็ให้คนเนี่ยเอารถมาให้เขา
ครับ
เขาก็วันนั้นเขาก็บอกว่าเขาตีให้ราคาที่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น
อืม
เพื่อที่จะไปพอดีกับเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลย
อ๋อ คือคำพูดของเซลล์ครับท่านสุรวัตรบอกว่าเนี่ยคุณเหมย
อ่า
ถ้าคุณเหมยตัดสินใจซื้อรถกับดิฉันเนี่ยที่เป็นเซลล์เนี่ย คุณเหมยเอารถคันเก่ามา turn ปั๊บเนี่ยจะได้ราคาดาวน์รถคันใหม่พอดีเป๊ะเลย โดยที่คุณเหมยบอกว่าคุณเหมยเอารถคันเก่ามาแล้วขับรถคันใหม่ออกจากศูนย์ไปได้เลย เขาใช้คำพูดแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณเหมยก็เลยจัดการทุกอย่าง
คุณเหมยเลยเข้าใจว่าต้องดาวน์เพิ่มอีกไหมครับ
ไม่ค่ะ ก็คือที่คุยกันนะก็คือบอกว่าพี่อ่ะมาถึงแบบว่า
เออ
ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะเขาไม่ต้องเลยค่ะพี่
ฮะ
พี่ลงเขาว่าดิฉันคุยกับเขาไว้นะคือกำหนดดิฉันจะต้องกลับมาเมืองไทยรอบหน้าเนี่ยคือสิบหกเมษา
ครับ
ดิฉันก็บอกเขาก็บอกว่าพี่ไม่ต้องเลยค่ะ พี่มาถึงปุ๊บเนี่ยพี่ลงลงเครื่องมาแล้วก็มาที่ศูนย์แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลย
หนุ่มคำพูดล่อซื้อมาก
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดอะไรเลย เพราะว่ารถพี่อ่ะมันมีมันมันพอตี turn สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่
ค่ะ
มันก็มีค่าใช้จ่ายที่คุณเหมยต้องเสีย
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างแรก
เอ่อพอเราคุยกันแล้วว่าเขาตีให้ดิฉันล้านเก้าห้าเขาก็บอกว่าก็ต้องมีเงินจองสองแสน
ฮะ อ่าฮะ
อ่าดิฉันก็ทำการโอนจองเข้าไปที่บัญชีของบริษัท อ่า
อันนี้เป็นบัญชีของบริษัทใช่ไหมครับอ่ะสองแสนเสียไปแล้ว
ใช่ค่ะบัญชีบริษัทค่ะ ค่ะ
ครับต่อมา
เอ่อต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดดิฉันอยากให้คือแบบว่ารถเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนไปเคลียร์ไฟนงไฟแนนซ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย
อืม
มันก็จะมีส่วนต่างอีกแสนสอง
ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดดิฉันเอ่อดิฉันต้องต้องเป็นคนช่วยเขาในการโอนตรงนี้เข้าไปรวมกับเต็นท์
อืม
เพื่อที่ว่าเอ่อจะได้ไปปิดเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วเขาจะได้เพราะว่าดิฉันต้องทำการปิดรถคันเก่าให้เรียบร้อยก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยระบบมันจะค้างเขาไม่สามารถที่จะเบิกรถคันใหม่ ให้มาทันเวลากับที่ดิฉันต้องการได้คือสิบหกเมษา
อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยดิฉันจะได้รับรถเนี่ยคือเดือนพฤษภา
อืม
ดิฉันก็บอกว่าไม่ได้เพราะพฤษภาดิฉันกลับไปแล้วดิฉันจะกำหนดดิฉันมาทำงานเนี่ยแค่สองสัปดาห์
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ต้องช่วยก็บอกโอเคได้แล้วเขาก็บอกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยอดแสนสองเนี่ยเขาก็จะไปปัดไปรวมกับเงิน
เงินดาวน์เหรอครับ
เงินดาวเพื่อที่จะให้ยอดเงินดาวเนี่ยสูงขึ้นแล้วดิฉันเนี่ยจะได้ผ่อนลดลงมาอีกดิฉันก็เอาโอเคคือเราไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอ่า
อ่า ฮะ ก็คือสุดสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินไปอีก สามแสนสองหมื่น
สามแสนสองหมื่นบาทใช่ค่ะ
ทีนี้หลังจากวันนั้นเนี่ยที่คุณเหมยเอารถคันเก่า
ค่ะ
บอกไปขายแล้วเดี๋ยวจะตีเทิร์นเป็นเงินดาวเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเห็นบอกเขาโพสต์ขายรถคันนั้นทันทีเลยเหรอ
ค่ะ เออ เขาเขาขอเก็บรถไว้เลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภา
ยังไงครับวิธีการขอเก็บรถคือยังไงฮะ
คือเขาก็บอกว่าเออคือคือเราต้องยอมรับความจริงว่าดิฉันบอกว่าสาเหตุที่ฉัน อีกประเด็นหนึ่งที่ฉันอยากขายอยากตีเทิร์นเนี่ยก็เพราะว่า เอ่อรถเนี่ยมันวิ่งมา เก้าหมื่น กว่ากิโล
อืม
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าถ้ามันถึงแสนโลเนี่ยราคามันจะตก
อืม
เขาก็ว่าอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีมอเตอร์โชว์แล้ว
ครับ อืม
ถ้าดิฉันเอากลับไปเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยวไมล์มันจะขึ้น แล้วเดี๋ยวเต็นท์จะไม่รับซื้อ
อื
ดิฉันก็อ้าวโอเค
มเอาให้มันหยุดไว้ที่เก้าหมื่น
ใช่ใช่ค่ะคือให้มันหยุดไปที่ เก้าหมื่น เศษๆ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่ารถคันนี้จะจอดอยู่ที่ศูนย์
ฮะ
ที่เขาทำงานโดยที่คนที่ผู้จัดการยูสคาร์ก็เป็นคนของของแบรนด์นี้คือทุกอย่าง ผ่านขั้นตอนกระบวนการของแบรนด์นี้หมดทุกอย่าง
ครับ
ดิฉันไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อผ่านคนนอกเลยดิฉันไม่ได้เห็นเต็นท์รถ
ฮะ
ค่ะไม่ได้รู้จักกับเต็นท์รถค่ะ
แล้วสุดท้ายคุณเหมยก็เขาเรียกว่าโอนโอนลอยใช่ไหมฮะ
เอ่อพอนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเอกสารมันไม่ตรงเอ่อลายเซ็นมันไม่ตรงกับรถโตโยต้าอัลพาร์ด ดิฉันจำลายเซ็นไม่ได้แล้วก็บังเอิญว่าดิฉันเนี่ย
เออ
มีธุระเหตุต้องกลับมาเมืองไทยดิฉันก็เลยว่าโอเคดิฉันกลับมาเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่กลับมาดีเลยพี่ก็เซ็นเลยเขาก็นัดดิฉันให้ไปเซ็นเอกสาร
ครับ อืม
เอ่อดิฉันก็เซ็นให้แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบทำการปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้ทำการเบิกรถให้เข้าสู่ระบบ
อืม
ให้ทัน
อืม
เอ่อดิฉันก็บอกว่าโอเคก็ไม่มีปัญหาเพราะเราก็ยังยังมั่นใจว่าเราเราไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
จนกระทั่งเอ่อดิฉันก็เข้าใจว่าแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาทำเรื่องเรียบร้อยเนี่ยเขาจะติดต่อกลับ
อืม
ดิฉันก็ คือเอ๊ะ เออโอเคล่ะเข้าใจพอวันวันที่สิบสองมีนาดิฉันเซ็นเอกสารซื้อขายให้
ครับ
วันที่สิบสามดิฉันก็รอเขาจนถึงบ่ายก็ไม่มีอะไรคืบหน้าดิฉันก็เลยโทรไปที่ศูนย์
อืม
เขาก็บอกว่าเซลล์คนนี้ลาออกไปแล้ว
เซลล์ลาออกแล้ว
ใช่ค่ะดิฉันก็บอกว่าเอ้ย แล้วยังไงอ่ะละ
หมายถึงว่าลาออกวันนั้นเลยหรือว่าลาออกไปก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วครับ คุณเหมยพอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วศูนย์ที่คุณเหมยเนี่ย เอารถเอาผาดไปจอดเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเซลล์คนที่ขายรถลาออกไปแล้ว
ใช่ค่ะดิฉันก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวดิฉันทำเรื่องกับเขาอ่ะมีการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัททุกอย่างอ่ะ
โอ้โห เออ ตายเลย
ก็ว่าอย่างเงี้ยแล้วสักสักพักหนึ่งดิฉันก็เขาก็บอกว่าให้ฉันเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ฉัน add ไลน์ดิฉันก็ส่งหลักฐานไปให้ทางไลน์ของของศูนย์บริการนั้น
ฮะ ครับ
อ่ะฮะ ก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผู้จัดการเขาก็โทรกลับมาว่าเขายังติดอบรมอยู่
อืม
เดี๋ยวเขาขอติดต่อกลับ
ครับ
พอเขาติดต่อกลับดิฉันก็เล่าเรื่องให้เขาฟังเขาก็บอกว่าอ๋อเซลล์คนนี้ได้ลาออกไปแล้วแต่ว่ามันอยู่ในส่วนความรับผิดชอบของเขาเดี๋ยวเขาจะดูให้ว่ามันเออรถคันนี้มันเป็นยังไง
อืม
ทีนี้พอนั้นเสร็จปุ๊บพอวันที่สิบสามเออ ดิฉันทักไปแล้วเขาเซลล์เนี่ยดิฉันยังมีไลน์อยู่ใช่ไหมคะดิฉันก็ทักเซลล์ไปเขาก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาจะติดต่อกลับมา
อืม
พอทุ่มหนึ่งเขาติดต่อกลับมาเขาก็ส่งข้อความมาเลยตึมว่ารถดิฉันเนี่ยดิฉันจะต้องใช้ในวันที่ออก รถวันที่สิบหกเมษายนเนี่ย
อืม
ดิฉันต้องเตรียมเงินดาวน์อีกหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น
ฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณเหมยต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ค่ะหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเนี่ยก็บอกเอ้ยเดี๋ยว หนูใส่หนูคิดศูนย์เกินไปหรือเปล่า
เออ
คือตอนนั้นยังยังคิดอยู่ว่าถ้ามันเกินอีกแสนกว่าบาทเราก็โอเคช่างมันเถอะเพราะว่าอย่างน้อย
เออเพื่อให้ได้รถ
เพื่อให้มันได้ลดให้มัน
ไวที่สุด
วุ่นวายค่ะเพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้จริงๆเขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะจะต้องเป็นจำนวนนี้ฉันบอกว่าเพราะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็โทรกลับมาเพราะเขาบอกว่าเพราะว่ารถของพี่
ครับ อืม
ราคาไม่พอตีเทิร์น
เอ้า
เดียก็บอกว่าเอ้าแล้วถ้าราคาไม่พอตีเทิร์นทำไมไม่บอกดิฉันล่ะ
เออ
ทำไมไม่บอกแต่ทีแรกเขาก็บอกว่า ขอโทษค่ะมันเกิดจากการสื่อสารที่เข้าใจผิด
ฮะ โอ้โห
เดียก็บอกว่าถ้าสื่อสารผิด
เออ
ขอรถคืน
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ผู้จัดการเขาให้หัวหน้าให้ผู้จัดการมาอธิบาย
อืม
นี่ก็โทรไปหาผู้จัดการยูสคา
ครับ
นี่ก็บอกว่า ดิฉันขอรถคืน
อืม
เขาก็บอกว่าคืนไม่ได้เพราะว่ารถมันเซ็นขายปิดยอดไปแล้วเรียบร้อย เจนก็บอกว่า แล้วยังไงอ่ะเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้คือเขาทำอะไรไม่ได้
อืม
เขาให้ดิฉันแล้วผู้จัดการ ที่ศูนย์นะคะเขาก็ติดต่อดิฉันว่าให้ดิฉันเนี่ยไปคุยกับเขา
อืม
ที่ศูนย์
ครับ
ดิฉันก็ไปเขาก็บอกว่าเขาก็รับผิดชอบอะไรไม่ได้เพราะว่ามัน มันเป็นข้อผิดพลาดเกิดจาก สนทนาที่ผิดพลาด แล้วเขาทำได้เพียงแค่
ฮะ
คืนเงิน จองสองแสนบาทยังก็ถามว่าแล้วรถดิฉันน่ะ
หายไปเลย
หายไปเลย
คุณเหมยใจเย็นก่อนนะครับเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับสรุปให้ฟังแบบนี้ง่ายๆว่าพอคุณเหมย เหมือนไปคุยกับเซลล์
ค่ะ
เซลล์ก็พูดทำนองว่า จะให้คุณเหมยเนี่ยเอารถคันเก่าไป turn และเอารถคันเก่าเนี่ยขายได้เอาเงินดาวไปดาวคันใหม่ทันทีทีนี้พอคุณเหมยคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าไม่ได้ทั้งหมดเลยรถก็เสียไป แถมคันใหม่ก็ไม่ได้ออกมาด้วย
ไม่ค่ะ
ทีนี้พอไปตามกับรถ ที่เขาขายไปยังเต็นท์มือสองเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็คุณขายมาแล้วทำอะไรไม่ได้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะคุยถึงข้อกฎหมายและวิธีการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณเหมยว่าคุณเหมยจะต้องทำอย่างไรหลังจากนี้และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับช่วงหน้าติดตามหมอความมหาชนครับ